สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่นี่ มีชื่อว่า วัดเขาปูน หรือพระธาตุชัยมณีศรีกะโลก ตั้งอยู่ที่ อำเภอพรหมคีรี ตำบลพรหมโลก จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ ถ้าใคร มาที่พรหมโลกมาที่พรหมคีรี แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาที่ เขาปูนเนี่ย ถือว่า มาไม่ถึงพรหมโลกครับ มีบันไดขึ้นมาข้างบน ข้างบนก็จะเป็น จุด ถ่ายรูป ชมวิวครับ ทางฝั่ง นี้ จะเป็นตัวเมือง พรหมคีรี ด้านหลังตรงนี้ จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นของ พ่อท่านแก้วครับ เป็น พระปลา เจดีย์ พระธาตุชัยมณีศรีคโลก ครับ ความสูงก็ ใช้ได้นะครับ เราจะพาไป ดูจุด ชมวิวที่สูงที่สุดที่ นักท่องเที่ยว มาแล้วก็ ถ่ายรูปได้ ที่เป็นศาลพระพรหม ข้างหลังจะเป็น พระอินทร์ แล้วก็มีนาง เมขลา นางเมขลา ที่เห็นเป็น ทุ่งกว้างๆเลยครับ อำเภอ ท่าศาลาที่ ขึ้นไป หอ ชมฟ้าครับ หอชมฟ้า เมื่อวานที่มอวลัยลักษณ์ก็อยู่ทางนี้ อำเภอพรหมคีรี ก็จะเป็น ใกล้กับภูเขามีน้ำตกพรหมโลก ส่วน บริเวณรอบๆเนี่ย ก็จะเป็น อำเภอท่าศาลา ก็อยู่ติดกัน วิวสวยและบรรยากาศดีครับ